ยังคิดถึงลิซ่า คิดถึง Blackpink อีกไหม Blackpink ทัวร์เอเชียอีก เก้า ครั้ง ถ้ายังรักและคิดถึงตามบินไปดูได้ ฮ่องกงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกหก ณ เอเชียเวิลด์อารีนา ริยาด ซาอุดิอาระเบีย วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ เอ็ม อาร์ Seoul Park อาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอทิฮัดพาร์ค กัวลาลัมเปอร์ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนชั่นแนลสเตเดียม บูกิตจาอัล จาการ์ตา วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จีโลรา บังกาโน เมนสเตเดียม เกาสง ไต้หวัน สิบแปด สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาสง เนชั่นแนลสเตเดียม มะนิลา บูลาแคน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟิลิปปินส์อารีนา สิงคโปร์ วันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนชั่นแนลสเตเดียม ประเทศสิงคโปร์ มาเก๊า วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Galaxy Arena at Galaxy มาเก๊า ติดตามชมได้ครับ Blackpink กับลิซ่า